ข่าวด่วนๆนะจ๊ะ รีบๆแชร์กันเลยนะคะ เก็บตกคนละครึ่งรอบที่สามกลับมาแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ จนกว่าสิทธิ์จะเต็มนะคะ ใครที่พลาดไปสองรอบแล้ว รีบลงทะเบียนรอบที่สามได้เลยพรุ่งนี้เช้านะคะ อย่าให้พลาดนะคะ สำหรับการลงทะเบียนในครั้งนี้ให้สิทธิ์เฉพาะคนใหม่เท่านั้นนะคะ สำหรับคนเก่าที่เคยลงทะเบียนแล้ว แล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์จนโดนตัดสิทธิ์ไม่สามารถลงทะเบียนในครั้งนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ สามารถเข้าไปเช็คได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ จะพบข้อความแจ้งวันเวลาที่จะลงทะเบียนได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดซับให้ป้าด้วยนะคะ